สวัสดีครับ วันนี้สกล Channel จะมารีวิว ขนมปัง Little C นะครับ ที่เขาว่าอร่อยนักหนานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ รูปร่างมัน
อ้าย
ห่อก็จะเป็นห่ออย่างนี้นะครับ
มือจะ เอาออกไม่ได้ เอาออกไม่ได้ เอาออกไม่ได้
ออกได้ไหม
ไม่ได้ เอาออกไม่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวมัน
มันขาด
อ่ะ
มีอีกตัวหนึ่ง เขาอยากได้
ดูมาดูไส้มันดูไส้มัน
อะไรอีกอ่ะ
อย่าพึ่งนะ
โอ้พ่อบีบจนมันเละหมดแล้ว
มันไม่ได้
แต่เพิ่งกิน
โอ้มันออกยากอยู่นะ
คนเดียวออกจากถุงสิ
มาดูไส้ครับ ดูไส้ทะลัก อืมนี่นะครับไส้ จะเป็นไส้
ครีม
ครีม
โอเค
แต่อร่อยมากนะครับ
กินก่อน
ครับ เรามาลองชิมกันดู
อุ๊ย
อืม เหมือนมีไอศครีมอยู่ข้างใน
อยากให้ขา
อร่อยไหม
อร่อย อ่ะ
พอเพียงกัดยัง
อืม
ไปแล้ว
เราจะมาเติมพลังก่อนเก็บ ยางก้อนนะครับ
หยิบที่ยามใช่หรือพ่อ
วันนี้เราจะมาเก็บขี้ยาง
พ่อเก็บ
เอาเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกยางก้อน แล้วก็จะเติมพลังกันก่อน ด้วยขนมปัง Little C นะครับ นะครับ ขนมปัง Little C เห็นเขาว่าอร่อยนักหนานะครับ ก็เลย
หมามองอยู่ได้
เอามาลองดู ถ้าใครอยากลองก็ ซื้อมาทานกันได้นะครับ
มันจะมีไส้เดียวคือไส้เค็ม
มีช็อกโกแลตด้วย
ที่อร่อยสุดก็คือไส้มันนี่แหละครับ มันไม่เหมือนใคร มันเหมือนมีไอศครีมอยู่ข้างในนะครับ
ผสมนม
อืม อร่อย อืม เป็น โอเคครับ ไปหาซื้อกันได้นะครับ
บ้านเราไม่มี
บ้านเราไม่มีที่ที่ขอนแก่นนะครับ
ขอนแก่นหมดวันนี้ถึงวันที่สิบ
อ่า ครับอุปกรณ์แกะยางของเราก็จะเป็น นะครับตะขอ เกาะนะครับ แล้วก็มี รถเข็น มีถังนะครับ นะครับ เราไปดูว่าการเก็บขี้ยางนี่เป็นไงบ้างไปดูครับ ครับวิธีใช้ตะขอนะครับ อันนี้ก็ มันทำให้มือไม่เปื้อนนะครับ ไม่สัมผัสกับ ก้อนยางโดยตรง วิธีใช้นะครับ นี่ครับเกาะอย่างนี้ นะครับออกง่ายนะครับ นะครับออกง่ายครับ อันนี้คือช่วงทดลองนะครับ ทดลองใช้ดูก่อน ออกง่าย ของเราก็จะเก็บ ทีละสองแถวนะครับ ต่อรถหนึ่งคัน วิธีนี้ก็จะช้าหน่อย แต่ก็ไม่เปื้อนนะ ไม่ทำให้มือ สัมผัสกับก้อนยางโดยตรงนะครับ ถ้าก้อนยางอย่างนี้ก็จะออกง่ายหน่อยนะครับ นี่ครับแค่แค่แกะอย่างนี้ก็หลุดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีการ ที่ใช้มือโดยไม่ใช้ตะขอนะครับ ครับอีกวิธีหนึ่งก็คือ การใช้มือนะครับ แงะมันออกมาเลยนะครับ วิธีนี้ก็ วิธีดั้งเดิมนะครับ ก็จะทำให้มือนี่ สัมผัสกับก้อนยางโดยตรง ก็เปื้อนนะครับเหม็นด้วย วิธีนี้ก็จะ เหม็นๆหน่อย สำหรับตัวผมนะครับใช้ตะขอดีกว่านะครับ ช้าแต่ก็ไม่เปื้อน โอเคครับ ครับ สำหรับที่เก็บมา เต็มแล้วก็มา ดูนะครับ นี่ครับ การเก็บครั้งหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอไปดู ว่าเราจะไปขายยังไงนะครับ ครับ ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ เก็บ ที่ยางหรือยางถ้วยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปขายกัน มาดูกันว่าเราจะได้สักกี่โลหรือได้สักกี่บาทครับ โอเคครับไป ครับตอนนี้เราก็ถึง ลาน รับซื้อยางแล้วนะครับ วันนี้เราดูราคาแล้วเราจะขายเป็นยางเคฟนะครับ
โอ้ยทำไม
ยางเคฟก็คือยางที่ รีดน้ำออกแล้วนะครับ เป็นเนื้อยางล้วนๆ
เฮ้ย กับหล่นเลย
เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับยางเคฟก็จะเป็นประมาณแผ่นๆแบบนี้นะครับ ที่เราจะมาขายกัน เราไม่ขายยางก้อนถ้วยนะครับ
ขายยางขายยางขายยาง
ยางเคฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอ้ย
เอาขึ้นตาชั่งแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนัก วันนี้เราจะได้กี่กิ โล
สองสามห้า
สองสามห้า ค่ะ เราก็วันนี้เรารับทรัพย์นะคะ ได้เงินมาแล้วนะคะสองร้อยสามสิบห้ากิโล โลละยี่สิบเก้าบาทนะคะ เป็นเงินหกพันแปดร้อยสิบห้าบาทนะคะ นับมาแล้วครบนะคะ อีกสิบห้าบาทนะคะ Let's go ค่ะ กลับบ้านกัน
ครับสำหรับวันนี้ก็สากล Channel ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เจ๊ครับ